กองทัพชิบะได้เผาโทเค็นก้อนใหญ่อีกก้อนที่ประกอบด้วยการโอน 41 รายการ ในขณะที่เจ้าของธุรกิจรายนี้ให้คำมั่นสัญญาใหม่เกี่ยวกับชิบะ 1.02 พันล้านชิบะถูกเผาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอีก 244.5 ล้านถูกเพิ่มในพอร์ต burn ที่จะทำการเผาในวันที่ 15 เมษายนที่จะถึง เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่ารายการที่จะพูดคุยถึงแต่เรื่องคริปโตโดยเฉพาะเหรียญ shiba inu เพราะว่าผมเองก็เก็บไว้เยอะ และสำหรับเพื่อนๆที่มีเหรียญที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตามบัญชีทวิตเตอร์ของชิบะเบิร์นได้รายงานว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีมโทเค็น shiba inu จำนวนกว่า 1,021 ล้านตัวได้ถูกส่งไปยังที่อยู่ที่ตายแล้ว ทีมงานชิบะเบิร์นต้องใช้ทีมและบุคลากรต่างๆถึง 41 ธุรกรรมเพื่อลบชิบะจำนวนมาก ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 24,296 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ 244.5 ล้านชิบะได้ถูกจัดใส่หม้อเผาขนาดใหญ่ที่กำลังจะเผากลางเดือนเมษายนที่จะถึง บัญชีทวิตเตอร์ของชิบะซูเปอร์สโตร์ซึ่งขายเกมบนสมาร์ทโฟนสินค้าที่มีตาชิบะและทีมงานที่ดำเนินการเผาโทเค็นเป็นประจำทุกกลางเดือนได้ประกาศว่าจนถึงณวันที่ 20 มีนาคม พวกเขาได้ทำสำเร็จแล้วโดยการระดมเงินกว่า 5,808 ดอลลาร์เพื่อซื้อ shiba inu มาเผาทำลาย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชิบะได้สร้างพันธสัญญาใหม่อีกครั้ง สตีเวน คูเปอร์ เจ้าของค่ายเพลงและแพลตฟอร์ม Bigger Entertainment กลับมาทวิตอีกครั้งหลังจากหายหน้าไปพักใหญ่ เพื่อขอโทษผู้ติดตามของเขา เขาทวิตว่าบริษัทของเขากำลังให้คำมั่นสัญญาใหม่ ไม่เพียงแต่จะช่วยลบโทเค็น shiba inu ออกจากระบบการหมุนเวียน แต่ยังให้ความช่วยเหลือในการรับและใช้งานชิบะทั่วโลก Bigger Entertainment ยังได้เผา shiba inu จำนวนมากเป็นประจำ แต่ก็ไม่ได้เผาชิบะทุกเดือน ปาร์ตี้การเผาครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก่อนหน้านั้นคือวันที่ 26 ธันวาคม โครงการนี้เริ่มเผาโทเค็นเมื่อปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และตั้งแต่นั้นมาได้ทำลายชิบะไปแล้วกว่าพันล้านรายการ บริษัทใช้รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายสินค้าชิบะ NFT ตั๋วเข้างานเกมและ YouTube เพื่อซื้อชิบะแล้วเผาทำลายโดยการย้ายไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ